แหมกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาฮะสำหรับฝายแห่งใหม่ของอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ที่มีชื่อว่าฝายแม่ผ่องพรรณพัฒนาครับแถมไม่พอฮะมีรูปของคุณผ่องพรรณ จันทร์โอชาภรรยาของพลเอกปรีชาจันทร์โอชานะครับปลัดกระทรวงกลาโหมติดอยู่ด้วยครับแหมจากเรื่องของการช่วยเหลือสังคมนะฮะงานนี้ก็เลยถูกลากมาเป็นประเด็นการเมืองขึ้นมาครับร้อนถึงทางสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมต้องออกมาแก้ข่าวนะว่าจริงๆแล้ว ชาวบ้านเป็นคนตั้งชื่อกันเองครับคุณผ่องพรรณหรือว่าคุณนายอู๊ดเนี่ยเกิดที่จังหวัดพิษณุโลกในครอบครัวกันตบุตรครับซึ่งเป็นนามสกุลพระราชทานเป็นลูกสาวคนสุดท้องในพี่น้อง8คนของคุณเปล่งกับคุณพวงเล็กกันตบุตรครับส่วนนามสกุลเดิมของคุณแม่คือประชาราชก็เป็นนามสกุลพระราชทานเช่นเดียวกันครับไปดูการศึกษากันนะครับคุณผ่องพรรณเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตสาขาจิตวิทยาการแนะแนวจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเสร็จแล้วก็มาเรียนต่อปริญญาโทมหาบัณฑิตสาขาบริหารการศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามพิษณุโลกและเธอก็ยึดอาชีพเป็นคุณครูสอนเด็กมัธยมมาถึง3ปีฮะ จากคุณครูครับก็หันเหชีวิตนะครับมาทำงานแบงค์ฮะเป็นแบงเกอร์สาวอยู่กับแบงก์กรุงเทพที่พิษณุโลกฮะแล้วก็มาพบรักกับนายร้อยจปรที่เพิ่งจบมาใหม่อย่างพลเอกปรีชาจันทร์โอชาที่มาประจำการอยู่ที่กองทัพภาคที่3นะครับเสร็จแล้วก็บ่มเพาะความรักกันปลูกต้นรักครับจนจูงมือกันกันนุ้งกันนิ้งเข้าสู่ประตูวิวาห์ในที่สุดนะแล้วก็มีทายาทมาถึง2คนครับ แม้จะแต่งงานครับแต่ว่าคุณผ่องพรรณก็ยังไม่ลาออกจากแบงก์กรุงเทพนะครับยังทำงานต่อด้วยความสนุกสนานเส้นทางการเป็นพนักงานแบงก์เริ่มต้นจากตำแหน่งประชาสัมพันธ์ครับแล้วขยับขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายเป็นผู้จัดการแบงก์ทำงานกับแบงก์กรุงเทพถึง32 ปีเพิ่งจะลาออกมาเมื่อตอนที่พลเอกปรีชานั้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเมื่อ2ปีที่แล้วนี่เองครับคุณผ่องพรรณมีลูกชาย2คนครับคนโตครับคุณกบปฐมพงศ์ตอนนี้อายุก็37ปีแล้วคนเล็กคุณป้อมปฏิพันธ์อายุ25ปีครับในฐานะที่คุณผ่องพรรณเป็นนายกสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับก็สานต่อโครงการสมัยเธอเป็นประธานสมาคมแม่บ้านกองทัพภาคที่3ซึ่งก็มีอยู่หลายโครงการฮะ และก็รวมไปถึงฝายที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ที่ตกเป็นข่าวด้วยครับนี่แหละฮะคือเสี้ยวหนึ่งของชีวิตคุณผ่องพรรณ จันทร์โอชาที่ตอนนี้คนในโซเชียลมีเดียอยากรู้จักเธอเหลือเกินครับ